มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนแยกชายหญิง สุขภัณฑ์โถส้วมโถปัสสาวะและอ่างล้างมือ มีความสะอาดและถูกสุขลักษณะ ประตูมีช่องระบายอากาศให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและมีความปลอดภัย ระบบน้ำประปามีให้เพียงพอ มีการทาสีห้องน้ำใหม่ เพื่อจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกให้เหมาะสม